ตำนานโลกแห่งจิตวิญญาณ บทที่ 8 ความเป็นจริงของโลกวิญญาณ วันหยุดที่บ้านนี้ฮั่วจ้านจี้ไม่ได้พักผ่อนจริงๆแต่ใช้เวลาฝึกฝนการฝึกฝนที่พ่อของเขาซื้อให้เขา ขั้นตอนของการเคลื่อนไหวดั่งเงาพรายนั้นลึกลับและซับซ้อนมาก โชคดีที่ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาดีขึ้นอย่างมาก และเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกว่ากระบวนการเรียนรู้ของเขาค่อนข้างราบรื่น ในที่สุดเขาก็เหลือบไปเห็นทางออกแล้ว แน่นอนมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเขาที่จะให้ความสำคัญกับการพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขา ฮั่วจ้านจี้ค้นพบว่าหลังจากพลังจิตของเขาดีขึ้นมากพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันและพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้น2ระดับ ขอบเขตของการตรวจจับจิตวิญญาณยังเพิ่มขึ้นจากเส้นผ่านศูนย์กลาง100เมตรเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง200เมตรและระยะการตรวจจับเชิงเส้นสูงถึงเกือบ1,000 เมตร แม้แต่เนตรปีศาจสีม่วงก็ได้รับการปรับปรุงแน่นอน ผลของการฝึกฝนในโลกวิญญาณนั้นดีกว่า ในวันที่3ฮั่วจ้านจี้กล่าวอำลาพ่อแม่ของเขาหลังอาหารเช้าและมาที่สถาบันอีกครั้งเขาเป็นคนแรกที่มาถึงและนักเรียนคนอื่นๆยังมาไม่ถึง ฮั่วจ้านจี้นั่งอยู่บนที่นั่งของเขานึกถึงการประเมินน้องใหม่เมื่อวันก่อนนึกถึงสิ่งต่างๆในโลกวิญญาณเป็นหลัก ในการประเมินนี้รางวัลที่สำคัญที่สุดที่เขาได้รับควรเป็นคะแนนคุณลักษณะพื้นฐาน5คะแนนตามที่นักเรียนพูดหากงานสำเร็จด้วยคะแนนต่ำรางวัลก็จะต่ำและเฉพาะคะแนนระดับแรกเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลเพิ่มเติม นอกจากคะแนนคุณลักษณะพื้นฐานแล้วยังมีรางวัลคะแนนและคำพิพากษาทูตสวรรค์อีกด้วย คะแนนของโลกวิญญาณคืออะไรเขามีคะแนนโลกวิญญาณ 1,100 คะแนน อย่างไรก็ตามเครื่องแบบนักเรียนยังมีโบนัสพลังป้องกัน2แต้มแต่เขาไม่รู้ว่าโบนัส2แต้มนี้จะมีประโยชน์ในโลกวิญญาณหรือไม่ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงคำถามสามารถใช้อุปกรณ์ในโลกวิญญาณได้หรือไม่ และหากเขามีอุปกรณ์เขาก็สามารถเสริมความแข็งแกร่งโดยรวมได้หรือไม่ น่าเสียดายที่เขายังไม่มีคุณสมบัติที่จะสัมผัสชุดเกราะต่อสู้ได้หากเขาสามารถเป็นเจ้าของชุดเกราะต่อสู้ได้การโจมตีและการป้องกันของเขาจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เขาจะมองหามันในโลกวิญญาณในอนาคตและวันนี้เขาจะถามครูว่าสามารถนำอุปกรณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงเข้าไปในโลกวิญญาณได้หรือไม่ครูไม่ได้บอกว่าโลกวิญญาณเป็นโลกแห่งความจริงเหรอ ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นประตูห้องเรียนก็เปิดออกและชายรูปร่างผอมเพรียวก็เดินเข้ามา เมื่อเห็นว่ามีคนอยู่ในห้องเรียนแล้วชิวจือซวนผงะไปครู่หนึ่งเธอพยักหน้าให้ฮั่วจ้านจี้เดินไปที่ที่นั่งของเธอและนั่งลงโดยไม่พูดอะไร ฮัวจ้านจี้ก็ยิ้มตอบกลับเช่นกัน ในไม่ช้านักเรียนคนอื่นๆก็เข้ามาในห้องเรียนทีละคน ทันทีที่ลู่อี้ซินเข้ามาเขาก็กระโดดขึ้นไปที่ด้านข้างของฮัวจ้านจี้และพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆว่าแล้วเจ้าหลักคิดเกี่ยวกับมันหรือยัง เจ้าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับมัน เจ้าเป็นอันดับหนึ่งในการประเมินหากเจ้าไม่เข้าร่วมสถาบันการศึกษาอาจจะวิตกกังวล ฮัวจ้านจี้พยักหน้าและพูดว่าข้าจะเข้าร่วม ลู่อี้ซินยิ้มและพูดว่าข้าจะเข้าร่วมด้วย เช่นเดียวกับการวิเคราะห์จริงในวันนั้นสำหรับพวกเขาการเข้าสู่โลกวิญญาณมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขายังได้รับเลือกจากโลกวิญญาณและเกรดที่แย่ที่สุดคือ C สูง ยิ่งไปกว่านั้นชิวจือซวนสามารถเข้าเรียนในชั้นที่1ด้วยเกรด C ซึ่งไม่ใช่ C สูงทั่วไปอย่างแน่นอน ในขณะนี้หลานหยินไห่เข้ามาจากข้างนอกด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอ เธอมาที่ด้านหน้าของโพเดียมและมองไปที่นักเรียนทั้ง8คนด้านล่างและพูดว่าเอาละตอนนี้เจ้าสามารถให้คำตอบกับข้าได้ พวกเจ้าจะเลือกอะไร ขณะที่เธอพูด เธอมองไปที่ไช่เจียเจ๋อเป็นอันดับแรกข้าจะเข้าร่วมไช่เจียเจ๋อยืนขึ้นและพูดโดยไม่ลังเล คำตอบต่อไปนี้เหมือนกันหมดนักเรียนทุกคนแสดงความเต็มใจที่จะเข้าร่วมในการฝึกฝนของโลกวิญญาณในฐานะผู้ทดสอบ รอยยิ้มบนใบหน้าของหลานหยินหายสว่างขึ้นและสว่างขึ้นเจ้าทุกคนเป็นเด็กที่ฉลาดดีมาก จากนั้นต่อไปเจ้าจะเข้าสู่การศึกษาอย่างเป็นทางการและการฝึกฝนข้าไม่มีอะไรจะสอนเจ้า ตามทั่วไปแล้วการศึกษาและการประเมินทั้งหมดของเจ้าจะดำเนินการในโลกวิญญาณ ตามกฎที่สถาบันกำหนดไว้สำหรับน้องใหม่หากเจ้าตายหนึ่งครั้งในโลกวิญญาณคะแนนคุณสมบัติทั้งหมดจะลดลงครึ่งหนึ่งและเจ้าอาจสูญเสียโอกาสในการฝึกฝนต่อไป ตราบเท่าที่เจ้าทำภารกิจในโลกวิญญาณได้เสร็จเจ้าก็สามารถฝึกฝนต่อไปได้ ตามระเบียบเจ้าต้องเข้าโลกวิญญาณเดือนละ2 ครั้งและทำภารกิจแบบสุ่มให้เสร็จ2 งาน งานจะถูกสุ่มเลือกตามระดับของเจ้าเจ้าเกือบจะได้เรียนรู้พื้นฐานในโรงเรียนระดับต้นแล้วและในอีก 6-8 ปีข้างหน้าทั้งหมดเรียนที่โลกวิญญาณ งานบังคับทุกเดือนมีทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่มที่ชั้นเรียนจะเข้าร่วม ดังนั้นจากนี้ไปเจ้าจะทำงานเป็นทีม เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอหันไปมองฮั่วจ้านจี้มีเจ้าเพียง8คนในชั้นเรียนของเราและเราจะเลือกหัวหน้ากลุ่ม เป็นหัวหน้าทีมเล็กๆของเจ้าด้วยข้ามีหน้าที่เลือกหัวหน้าทีมชั่วคราวให้เจ้าหลังจากทำภารกิจทีมแรกเสร็จแล้วเจ้าสามารถเลือกใหม่ได้ ฮั่วจ้านจี้เจ้าได้คะแนนเป็นอันดับแรกในการประเมินน้องใหม่ดังนั้นเจ้าจะเป็นหัวหน้าชั้นเรียนที่1ชั่วคราว ข้าเหรอฮั่วจ้านจี้ตกตะลึงเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของเขาในบรรดาเพื่อนร่วมชั้นเขาไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด เขามีเพียงเนตรวิญญาณเขาสามารถตรวจจับได้เท่านั้นและเขามีการกระแทกทางจิตแล้วมันก็หายไป เขาประเมินว่าในหมู่นักเรียนเหล่านี้บางคนได้ฝึกฝนพลังวิญญาณถึงระดับที่ 30 และพลังวิญญาณของเขาแม้ว่าจะได้รับการเลื่อนระดับมาก่อนแต่ก็เป็นเพียงระดับ 23 เท่านั้นสิ่งนี้สามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้หรือไม่ ก็เจ้านั่นแหละ เจ้าได้เป็นที่หนึ่งในการประเมินน้องใหม่ตั้งใจทำงานต่อไปอย่างไรก็ตามไม่ว่าในที่สุดเจ้าจะทำให้สมาชิกของเจ้ายอมรับเจ้าได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับผลงานของเจ้าเอง ใช่ขอบคุณอาจารย์ฮั่วจ้านจี้เขาไม่ได้พูดอะไรอีกแต่เขารู้สึกกระตือรือร้นเล็กน้อยในใจ ฉากการต่อสู้ระหว่างกองทัพสัตว์ร้ายและกองทัพมนุษย์ที่เขาเห็นในวันนั้นยังคงแวบเข้ามาในความคิดของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโหยหาเล็กน้อยในใจหากวันหนึ่งเขาสามารถเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำกองกำลังนับพันได้นั่นคงจะดีมาก การนำทีมเล็กๆและพวกเขาทั้งหมดเป็นหุ้นส่วนที่ยอดเยี่ยมอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายาม หลานหยินไห่กล่าวว่า ตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงของโลกวิญญาณเจ้าควรทำความคุ้นเคยกับทุกสิ่งที่นั่นโดยเร็วที่สุด จากนั้นเริ่มเตรียมตัวเข้าสู่โลกหน้าเพื่อให้เจ้าปรับตัวง่ายขึ้นและคุ้นเคย ภารกิจแรกของเจ้าคือทำเป็นทีม ภายใต้การนำของหลานหยินไห่ฮั่วจ้านจี้และอีก8คนออกจากห้องเรียนพร้อมกันและขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน ลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 50 ก่อนจะหยุดลงหลานหยินไห่นำฮั่วจ้านจี้และคนอื่นๆเข้าสู่โลกที่มีสีขาวเงิน หลังจากออกจากลิฟต์และเลี้ยวเข้ามุมสิ่งแรกที่เขาเห็นคือพื้นที่ขนาดใหญ่โดมสูง 20 เมตรทำจากโลหะเงินทั้งหมดและแสงสีเงินจางๆลอยขึ้นจากพื้นเปลี่ยนเป็นชั้นแสงครอบคลุมพื้นที่หลายพันตารางเมตร ก่อนเข้ามาจะเห็นว่ามีลวดลายพื้นด้านในซับซ้อนแปลกตาและตื่นตาตื่นใจมาก มากับข้าหลานหยินไห่พูดแล้วเดินไปที่ม่านแสงสีเงินเมื่อเข้าใกล้ม่านแสงแสงสีเงินจางๆก็ส่องลงมาที่พวกเขาทำให้พวกเขาทั้งหมดรู้สึกเย็นเล็กน้อยหลังจากนั้นม่านแสงสีเงินก็แยกออกเป็นประตู ทุกคนเดินเข้าไปในนั้นและทันใดนั้นความรู้สึกแปลกๆก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของพวกเขาพลังทางจิตวิญญาณของฮั่วจ้านจี้แข็งแกร่งมาก ดังนั้นเขาจึงรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพื้นที่นี้เต็มไปด้วยพลังมิติที่แข็งแกร่งมาก ในโลกสีเงินใบนี้ทุกสิ่งบิดเบี้ยวเล็กน้อยทำให้รู้สึกแปลกประหลาด หลังจากที่หลานยินไห่พาพวกเขาเข้าไปในม่านแสงเขาก็หยุดเดินและพูดด้วยเสียงทุ้มว่าที่นี่ทุกสิ่งที่เจ้ารู้สึกเป็นจริง และเจ้าต้องจำคำพูดของข้าไว้เสมอนี่เป็นเพียงสถานีถ่ายโอนซึ่งแกนหลักที่แท้จริงของโลกวิญญาณอยู่ในเมืองสื่อไหลเคอร์ เราจะเชื่อมต่อกับเมืองสื่อไหลเคอร์ผ่านสถานีขนส่งนี้แล้วเจ้าจะเข้าสู่โลกวิญญาณอย่างแท้จริง จากนั้นเธอก็หันไปหาฮั่วจ้านจี้อีกครั้งและพูดว่าวันนี้เป็นครั้งแรกข้าจะนำเจ้าผ่านกระบวนการ ในอนาคตนี่จะเป็นงานของเจ้าในฐานะผู้คุมทีม ตกลงครู ฮั่วจ้านจี้พยักหน้า หลานหยินไห่นำทุกคนไปที่ด้านข้างของม่านแสงและมีวงกลมล้อมรอบด้วยรูปแบบแสงสีเงินบนพื้นหลานหยินไห่ส่งสัญญาณให้พวกเขาเดินเข้าไปในวงกลมเงินเหล่านั้น เจ้าต้องการไปที่โลกวิญญาณหรือไม่เสียงลำโพงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นและทุกคนก็ได้ยินคำตอบคือใช่หลานหยินไห่กล่าว ทุกคนตอบพร้อมกันวินาทีต่อมารัศมีสีเงินปกคลุมทั่วร่างกายและความรู้สึกผิดเพี้ยนที่แปลกประหลาดก็เพิ่มขึ้นในทันใดหลังจากนั้นสภาพแวดล้อมโดยรอบก็กลายเป็นโลกสีเงินไปในทันที ดูเหมือนนานและเหมือนเพียงชั่วครู่เมื่อเสียงอึกทึกดังแว่วเข้าหูแสงสีเงินกับพริบและหลานหยินไห่ก็ปรากฏตัวพร้อมกับนักเรียน8คน ฮัวจ้านจี้และคนอื่นๆลืมตาและมองไปรอบๆโดยไม่รู้ตัวพวกเขาประหลาดใจที่พบว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ดูแปลกมากพวกเขาเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยโบราณ ล้อมรอบด้วยอาคารที่ดูแปลกตาเมื่อสายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่อาคารเหล่านั้นชื่อของอาคารเหล่านี้จะปรากฏในใจของพวกเขา ร้านขายอาวุธร้านขายไอเทมร้านขายของวิเศษชื่อก็บอกหน้าที่ไว้ชัดเจน อาคารทุกหลังที่นี่มีหน้าที่ตรงตามชื่อและนี่คือสถานที่ที่เจ้าต้องไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในอนาคต ก่อนเข้าร่วมภารกิจหรือหลังภารกิจเสร็จสิ้นเจ้าสามารถใช้ทุกสิ่งที่นี่เพื่อเสริมกำลังตัวเองได้ที่นี่สกุลเงินทั่วไปที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนคือคะแนนโลกวิญญาณ และบางสิ่งที่สามารถได้รับในโลกวิญญาณยังสามารถใช้เพื่อการซื้อขายได้เช่นคะแนนคุณลักษณะพื้นฐานที่สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งหากเจ้ายังไม่ได้เพิ่มลงในคุณลักษณะของเจ้านอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการซื้อขายได้อีกด้วย คะแนนโลกวิญญาณเมื่อได้ยินเช่นนี้ฮัวจ้านจี้ก็จำได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยได้รับคะแนนโลกวิญญาณรวมเป็น 1,100 คะแนน ทันทีที่เขานึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นและม่านแสงคุณลักษณะของเขาก็ปรากฏขึ้นรวมถึงค่าคะแนนและสิ่งของที่เขาถืออยู่ หลานหยินไห่นำพวกเขาไปข้างหน้าในขณะที่พูดว่านี่คือโลกวิญญาณข้าจะพาเจ้าไปที่ห้องโถงภารกิจ และเจ้าจะถูกส่งไปที่นั่นหลังจากที่เจ้าทำภารกิจสำเร็จในอนาคต ถ้าเจ้าต้องการกลับไปที่สถาบันของเราเจ้าต้องไปที่จุดเคลื่อนย้ายก่อนหน้าเพื่อเคลื่อนย้าย วันนี้ค่าเคลื่อนย้ายของเจ้าจ่ายโดยข้า ครั้งต่อไปถ้าเจ้าต้องการเคลื่อนย้ายกลับไปกลับมาเที่ยวเดียวคือ10แต้มและไปกลับ20แต้มจำไว้ในโลกวิญญาณคะแนนมีค่ามาก